ฝนตกแล้ว ยับ เป็นคนหล่อครับนะ
สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับก็ยามเย็นอย่างนี้ครับเราก็มีล้อมือสองครับพร้อมกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้มีลงล้อมือสองทีครับฟ้าฝนเป็นใจมากเลยขนาดฝนยังตกฟ้ายังครึ้มนะครับแล้วก็แน่นอนครับล้อมือสองราคาถูกแน่นอนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อทุกท่านจะได้รับชมนะครับคลิป ล้อมือสองยางมือสองราคาถูกครับก็ชุดนี้เพื่อเป็นให้เป็นการเสียเวลาครับก็มาเริ่มจาก ล้อเลยแล้วกันเนาะตัวนี้ล้อ เขาเรียกว่าเป็นล้อลาย TE37 ครับ โหใหญ่ๆวันนี้เล่นสายใหญ่เลยนะฮะวันนี้ขอบ22กันเลยนะฮะ TE37 ขอบ22ครับกว้าง10ทั้ง4ล้อเลยครับนี่กว้าง10 4ล้อเลยแล้วก็ ที่สำคัญครับล้อขอบ22เนี่ยตัวนี้เป็นล้องานไทยด้วยนะครับเป็นล้องานไทย ล้องานไทย TE37 ครับคู่ยางวันนี้คู่ยางขนาดยางนะครับผม ขนาดยาง 265/40 R22 ครับส่วนปียางก็เป็นปี 17นะครับกลางๆปี 17ล้อพร้อมยางวันนี้เปิดให้ในราคาถูกแน่นอนครับเดี๋ยวพามาลูกค้ามาชมสภาพ ล้อก่อนนะฮะเนี่ยวงที่1นะวงนี้สวยนะครับนี่วงนี้สวยนะ ตอบทั้งสภาพล้อกันเลยดูจะๆทั้ง4ล้อเลยนะฮะ ก่อนที่จะบอกราคาเดี๋ยวพามาดูสภาพล้อยางก่อนเนาะก็วงที่2ครับผม วงแรกผ่านไป วงที่2ครับก็มีรอยบ้างนะครับตามการใช้งานครับมีรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็มีนิดหน่อยนะครับส่วนวงนี้ ก็มีรอยเบียดมา1ล้อนะครับตัวนี้เบียดด้านข้างครับเบียดฟุตบาทมานะครับล้อไม่แตกนะครับมีรอยเบียดบ้างนะครับนี่ ก็อีกวงหนึ่งครับวงที่ นี้ก็ มีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับมีรอยบ้างนะครับ มีรอยบ้างตามการใช้งาน ส่วนสภาพยางครับสภาพยางก็ถือว่า ใช้งานได้ครับถือว่าดีครับพร้อมใช้งานนะครับยางนะ หนึ่งเส้นนะครับเส้นที่1นะก็ถือว่าดอกยางพอใช้งานเลยแหละครับปี17นะก็เอาไปก็ใช้งานได้เลยครับไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องซ่อมเลยนะฮะ ก็วงที่2แล้วกันครับผมวงที่2ก็ถือว่ายังพอใช้งานได้อีกนะครับยางนะ วงที่2สวยกันเลยฮะผม ตากล้องครับดูวงที่3เลยนะส่วนวงที่3ก็สวยนะครับโหยวันนี้ตากล้องเราทุ่มเทมากเลยทั้งนั่งทั้งนอนเลยฮะตากล้องเรา นี่ สวยกันเลยทีเดียวนะฮะสวยกันเดียวเส้นที่3นะ อีกหนึ่งเส้นครับผม อีกหนึ่งเส้น ก็พอใช้งานนะครับต้องบอกคุณลูกค้าอย่างนี้ก่อนยางของเราพอใช้งานนะครับดูครบทั้งล้อทั้งยางทั้ง4เส้นนะครับก็วันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขอเปิดราคา ในราคา 9,500 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ครับพร้อมจัดส่งเลยครับ 9,500 บาทนะครับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับจัดในราคาถูกแล้วยังไม่พอครับร้านเรายังมีของแถมอีกด้วยนะครับเดี๋ยวตามมาดูครับว่าของแถมของเรามีอะไรบ้างครับตามไปชมครับ ในส่วนของแถมนะครับก็จะมีในส่วนของครอบเบรกนะครับให้1คู่นะครับอันนี้ลูกค้าเลือกสีได้นะแล้วก็มีครอบดุมนะครับครอบดุมให้ตรงไหนเอ่ยตรงนี้เขาเรียกครอบดุมนะครับคุณลูกค้านี่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบสีแดงเราสามารถเลือกสีอื่นๆได้เลยนะครับตามใจลูกค้าได้เลยนะ ก็ ต่อมาครับผมต่อมาก็จะมีในส่วนของ น็อตล้อครับในส่วนของน็อตล้ออันนี้พิเศษให้24ตัวเลยนะเพราะว่าล้อตัวนี้เป็น6รู139นะครับ ก็ถ้าไม่ชอบสีที่ผมเอามารีวิววันนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะฮะ แล้วก็มีสติกเกอร์สวยๆด้วยอย่างนี้ด้วยนะครับจากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ 9,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับตจวเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเลยครับจบเพียง 9,500 บาทพร้อมของแถมอย่างที่เอ่ยไปเมื่อกี้เลยถ้าสำหรับคุณลูกค้านะครับ ท่านใดที่จะ turn นะครับก็ต้องวิ่งมาที่ร้านของเราเท่านั้นนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับพิกัดร้านก็บางทรายครับอำเภอเมืองจังหวัด ชลบุรีนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ 9,500 บาทเท่านั้นเองครับขอบ 22 ครับถ้าซื้อใหม่ครับเฉพาะล้อก็ประมาณ 40,000 แล้วนะฮะก็ยางอีกชุดนี้ก็ตกประมาณ 50,000 กว่าบาทครับแต่วันนี้ขายในราคามือ2 9,500 บาทเท่านั้นนะครับก็จุดสังเกตนะครับ ก่อนที่จะถึงร้านเรานะครับให้มองสังเกตครับเดอะฮักยักษ์เขียวนะครับที่ยืนอยู่หน้าร้านนะครับถ้าเกิดว่าเจอเดอะฮักยักษ์เขียวยืนอยู่หน้าร้านแสดงว่าถึงร้านเรามาที่เรียบร้อยเดอะฮักยักษ์เขียวนะครับก็เป็นที่จุดสังเกตครับแล้วก็เป็นจุดโดดเด่นสำหรับของทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับถ้าคุณถึง
ตัวนี้นะครับ
ร้านเราก็จะเห็นตัวเขียวๆยืนอย่างนี้เลยนะแฮ่อย่างเงี้ยฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ